เมนูเอาใจเด็กๆร่อยๆมาแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาทำไข่ดาวทรงเครื่องกัน เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายแต่ร่อยมากๆ สูตรนี้ทำออกมาได้ไข่ดาวทรงเครื่องแบบสีสันน่ากิน รสชาติกลมกล่อมร่อยๆติดใจกันยกบ้านเหมือนเดิมค่ะ เริ่มด้วยมาดาวไข่กันเลยค่ะ เมนูนี้เพื่อนๆสามารถใช้เป็นไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่ก็ได้ เวลาดาวไข่แบบนี้ก็ต้องใช้น้ำมันร้อนๆเลยนะคะ ไข่ดาวของเราจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะเพื่อนๆความสุกของระดับไข่ดาวเพื่อนๆก็เลือกดาวตามชอบได้เลยค่ะ ดาวไข่เสร็จแล้วก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันตามด้วยกระเทียมสับลงไป ผัดกระเทียมให้สุกเหลืองหอมแล้วก็ตามด้วยหมูสับลงไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทานหมูก็สามารถใช้เป็นไก่สับหรือว่ากุ้งสับก็ร่อยมากๆค่ะ ผัดหมูสับจนสุกดีจากนั้นก็ตามด้วยหัวหอมใหญ่ลงไป จากนั้นก็ผัดหมูสับกับหอมใหญ่ให้เข้ากันจนกว่าหอมใหญ่จะสุกดีเลยค่ะเพื่อนๆพอหอมใหญ่สุกนิ่มดีแล้วก็ตามด้วยแครอทลงไป แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดอ่อน ตามด้วยมะเขือเทศลงไป แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดลงไปค่ะ ข้าวโพดนี่ต้มสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็มาปรุงรสกัน ปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศ ตามด้วยซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็ซอสปรุงรสลงไปเล็กน้อย แล้วก็น้ำตาลทรายอีกเล็กน้อยค่ะ เมนูนี้จะได้ความหวานจากซอสมะเขือเทศแล้วนะคะเพื่อนๆไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายเยอะค่ะ เพื่อนๆก็ปรุงรสชิมรสตามชอบได้เลยค่ะ ผัดจนผักทุกอย่างสุกดีเลยค่ะเพื่อนๆพอทุกอย่างสุกดีแล้วก็ปิดท้ายด้วยการยอพริกไทยป่นลงไปก็ตามด้วยต้นหอมหั่นซอยลงไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบน้ำคลุกคลิกก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้เล็กน้อยค่ะ เครื่องผัดสำหรับราดไข่ดาวก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนำไปราดลงบนไข่ดาวของเรากันเลย เพื่อนๆดูความเข้มข้นชุ่มฉ่ำแล้วก็สีสันของเครื่องผัดสิคะว่ามันน่าร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูนี้บอกเลยว่าเป็นเมนูเอาใจเด็กๆเลยค่ะเพื่อนๆ รสชาติของเมนูนี้เขาก็จะมีความหวานหวานเปรี้ยวๆตามด้วยเค็มเล็กน้อย พอเอามากินคู่กันกับไข่ดาวแบบเยิ้มๆว่ามันเข้ากันร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆแล้วก็อดใจไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆมาชิมด้วยกันพร้อมๆเลย มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆตักข้าวสวยร้อนๆมาร่อยจังหู้พุงก้างด้วยกันค่ะ